วันนี้เราก็มาทำกระทงจากใบไม้กันนะคะ ใบไม้ที่เราใช้วันนี้เราใช้ใบชมพู่ และดอกไม้ที่ใช้ตกแต่งก็มี ดอกพุดดอกบานมะโรย แล้วก็ดอกดาวเรือง มาดูวิธีการทำใบชมพู่กันเลยนะคะ ว่าใบชมพู่นั้นพับกลีบกระทงได้อย่างไรบ้าง
วันนี้เรามาทำกระทงสวยๆจากใบชมพู่กันนะคะ วิธีการทำกระทงสวยๆจากใบชมพู่อันดับแรกเลยใบชมพู่เวลาทำนั้นให้เราเก็บไว้ตอนเย็นแล้วเราก็มาทำตอนเช้า หรือถ้าใครจะทำตอนเย็นก็เก็บตอนเย็นได้เลย เพราะใบชมพู่นั้นจะไม่กรอบ นุ่มกำลังดี แต่ถ้าใครทำตอนเช้าต้องเก็บไว้ตอนเย็นนะคะ เพราะถ้าเก็บตอนเช้านั้นมันจะกรอบกรอบแล้วจะทำยาก อันดับแรกเลยนะคะ พอได้ใบชมพู่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ดอกพุดนะคะ เราก็เตรียมมาดอกพุดต้องเป็นลักษณะที่มีก้านยาวแบบนี้นะคะ ดอกพุดแล้วต่อไปก็ตะปูเข็มนะคะ แล้วก็ต้นกล้วยด้านบนนี่เราก็เอาใบตองมาปิดให้เรียบร้อย และอุปกรณ์อีกอันหนึ่งที่เราจะขาดไม่ได้ก็คือแม็กนะคะ ใช้แม็กช่วย แล้วก็กรรไกรนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ ต่อไปเราก็มาดูวิธีการพับกลีบกันนะคะ วิธีการพับแต่ชมพู่จะมีสองด้านนะคะ เอาด้านที่เป็นสันอย่างเงี้ยขึ้นข้างบนแล้วเราก็พับตรงกลาง พับเลยนะคะ พับตรงกลาง พับแบบนี้แล้วนำดอกพุด มาวาง พอนำดอกพุดวางอย่างนี้แล้วใช้มือนิ้วชี้นะคะ ติดไว้นิดนึง แล้วตรงนี้ม้วน นะคะ ม้วนพับมาลักษณะแบบนี้เฉียงเฉียง เสร็จแล้วก็พับตรงกลาง อย่างนี้เลย นะคะ ใบเราก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้ว ตัดออก ตัดตัวนี้ออก ตัดตัวนี้ออก นะคะ ใช้แม็กเย็บไว้ เป็นแบบนี้ โอเคนะคะ ต่อไปเราก็มาดูวิธีการประกอบ เรานำกลีบที่เราทำเตรียมไว้ มาวาง เสร็จแล้วใช้เข็มหมุดปักเอาไว้ กลีบต่อไป วาง ลักษณะปลายกลีบตรงนี้ให้เท่าๆกันนะคะ ตอนนี้ชั้นที่1เสร็จแล้วนะคะ พอชั้นที่1เสร็จแล้วต่อไปเราก็มาทำชั้นที่2ชั้นที่2ทำอย่างไรนั้น เรามาดูขั้นตอนการทำชั้นที่2ต่อนะคะ ขั้นตอนที่2นะคะ ก็เตรียมดอกบานมะโรยมา ดอกบานมะโรยนี้นะคะมีกลีบเลี้ยงกลีบเลี้ยงตัวนี้เราเด็ดออกนะคะ เราจะไม่ใช้ เพราะว่าถ้ามีกลีบเลี้ยงตัวนี้มันจะไม่สวยเราก็เอาออก จะเป็นลักษณะแบบนี้ วิธีการทำชั้นที่2ดอกใบชมพู่เหมือนเดิมนะคะ ใบชมพู่เหมือนเดิมนำดอกบานมะโรยมาวางตรงกลางเสร็จแล้วเราม้วน นะคะ ม้วนแน่นๆเลยนะคะ ม้วนแน่นๆแบบนี้เลยม้วน จะม้วนลักษณะแบบนี้นะคะพอได้อย่างนี้เสร็จแล้วใช้ แม็ก เย็บไปก่อนพอใช้แม็กเย็บเสร็จแล้วตรงนี้เราก็ ตัดออกนิดนึง นะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เตรียมวางไว้ ทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอาดอกบานมะโรยมา ตรงกลางเสร็จแล้วใบชมพู่เราจะม้วนนะคะม้วนแน่นๆก่อน ม้วนหมุนแบบนี้เลยลักษณะ ทำคล้ายๆใบสีที่ทำบนใบตองแต่นี้เราไม่ใช้ใบตองนะคะแต่ว่าเราใช้ใบชมพู่แทน เราก็ตัดอันนี้ออกนิดนึง ทำแบบนี้นะคะเตรียมไว้ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็มาทำชั้นที่สองชั้นที่สองเราก็นำกลีบชั้นที่สองมาวางสับวางนะคะแล้วเราก็ใช้ตะปูเข็มปักลงไปเหมือนเดิม สับวางแบบนี้ เราก็ทำไปจนเต็มนะคะจนครบรอบ หลังจากเราทำอย่างนี้เสร็จแล้วนะคะตอนนี้ของเราเสร็จแล้วถ้าเสร็จแล้วตรงนี้มันเกินออกมาเราต้องตัดออกก่อนนะคะถ้าไม่ตัดออกแล้ว มันจะวางกระทงไม่ได้ เราก็จับกระทงนะคะคว่ำแบบนี้เราก็ใช้กรรไกรนะคะกรรไกรตัดเล็มออก ส่วนที่เกินนะคะส่วนที่เกินตัดออกไปไม่เลย งั้นมันจะวางกระทงลำบาก ตัดออกให้เกลี้ยงแบบนี้เลย ตอนนี้กระทงด้านในของเราก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้ด้านข้างถ้าเห็นตัวแม่อย่างนี้มันไม่สวยเดี๋ยวเราจะเอาใบชมพู่นะคะใบชมพู่มาคาดปิด ด้านในก็จะเป็นแบบนี้เราก็ตกแต่งด้วยใบดอกไม้ให้สวยๆหลังจากได้เห็นด้านในอย่างนี้เสร็จแล้วนะคะเราก็มาดูวิธีการตกแต่งกันต่อเลย ขั้นตอนต่อไปเราจะแต่งด้านข้างนะคะใบชมพู่แล้วก็ตัดตัวนี้ออก ตัดส่วนปลายออก แล้วเราก็คว่ำ พับแบบนี้นะคะคว่ำแล้วก็พับ เอาด้านนี้ออกข้างนอกแล้วเราก็เอามาคาดที่ริมกระทงของเรา มาวางแบบนี้นะคะเพื่อที่จะไม่ให้เห็นทางนั้นมันจะไม่สวย เห็นไหมคะใบชมพู่ทำออกมาแล้วก็มีความสวยงามไม่แพ้ใบตอง เราก็คิดไม่ถึงใช่ไหมคะว่าใบชมพู่จะเอามาทำกระทงแบบนี้ได้พอได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็ตกแต่งด้วยดอกไม้เราจะมีดอกดาวเรืองมาตกแต่ง
เวลาเรานำดอกดาวเรืองมาตกแต่งเราต้องตัดก้านออกนิดนึงแล้วเราก็ใช้ไม้แหลมๆเสียบที่ก้นนี้เราใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ ก็เสียบลงไป เราก็ทำลักษณะแบบนี้ เพราะว่าบางครั้งก้านดาวเรืองนั้นมันก็อ่อน แต่บางครั้งก้านดาวเรืองที่แก่จัดๆเวลาเสียบมันก็แข็งสามารถเสียบได้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับที่ ชนิดของดอกดาวเรืองเหมือนกัน
พอปักธูปเทียนเสร็จแล้วเราก็ปักดอกบานมือโรยนะคะเราปักข้างในปักข้างนอกก่อน ตอนนี้กระทงของเราก็เสร็จแล้วสวยงามเห็นไหมคะท่านผู้ชม วิธีการทำกระทงจากใบชมพู่แบบง่ายๆของเราทำออกมาแล้วก็สวยเก๋ไม่ต้องใช้ใบตองท่านผู้ชมดูคลิปนี้แล้วลองไปทำดูนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบวิธีการทำกระทงจากใบชมพู่ของเราอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ส่งต่อให้กับเพื่อนๆนะคะพบกับวิธีการทำกระทง รูปแบบต่างๆกับเราในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า